เป็นคลิปตอบคำถามนะคะ มีเพื่อนๆของเราถามมาบอกว่า ในกรณีที่ผมติดเขียวเราจะแก้ยังไง ครูขอแนะนำง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็คือใช้สีเบอรีน่าค่ะ เอ สามสิบแปด เอ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ใช้แม่สีแดงค่ะ แม่สีแดงประมาณหนึ่งหน้าแปรงไฮโดรเจนที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอามาย้อมเพียงแค่นี้ก็จะแก้ผมที่ติดเขียวได้ออกเป็นสีหม่นๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ ผมเราอะค่ะ ออกเป็นประกายน้ำตาลด้วย เราสามารถที่จะใช้ เบอรีน่าประมาณ เอ สี่สิบเจ็ด นะคะ ร่วมด้วยอาจจะใส่ไปสักประมาณ สามสิบมิลลิลิตร ก็ได้ค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถแก้ผมติดเขียวนะคะ ให้ออกเป็นสีหม่นหรือว่าเป็นน้ำตาลหม่นๆได้นะคะ ลองเอาเทคนิคที่ครูแนะนำไปทดลองฝึกทำดูนะคะ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะสั่งคู่มือทำสีผมนะคะ ครูมีอยู่สองเล่มด้วยกันก็คือเล่มหนึ่ง อยู่ที่ สิบเจ็ด สีราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นเรียนพื้นฐานนะคะ แล้วก็เล่มที่สองจะเป็น ยี่สิบเอ็ด สีจะเริ่มเจาะลึกเทคนิค